ช่อง Tam Jai To Day บทที่สามร้อยสามสิบเจ็ดไม่มีหลักฐาน พระชายาจี้รับไม่ได้กับท่าทีของนางเช่นนี้เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าเกือบตายคามือนางแล้วหรือเจ้าคิดว่าเจ้าไม่สมควรจะถามให้ละเอียด ชีวิตเป็นของเจ้าเจ้ารู้แล้ว ก็ยังสามารถป้องกันตัวเองได้ หยวนชิงหลิงฉีดยาให้นางไม่ได้เหลือบตาขึ้นมองข้าเชื่อเจ้าห้าคดีนี้เขาเป็นคนสอบสวนเขาย่อมรู้ดีแก่ใจว่าอะไรเป็นอะไร เชื่อบุรุษหรือพระชายาจี้ทำเสียงขึ้นจมูกตอนนี้เขาดีกับเจ้าแต่ภายหน้าเล่าตอนที่พวกเจ้ามีอันตรายเล่าเจ้ากล้าแน่ใจหรือว่าเขาจะยืดอกออกมาช่วยเหลือเจ้า เจ้าอย่าไร้เดียงสาไปหน่อยเลยบนโลกนี้สิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือมากที่สุดก็คือผู้ชาย อยู่เหวินเฮาเดินออกมาพอดีได้ยินคำนี้เข้าก็ก้าวเท้าเข้ามาพี่สะใภ้ใหญ่ใต้หล้านี้คนที่กระทำผิดไม่ได้มีแต่บุรุษเสียหน่อย พระชายาจี้คิดไม่ถึงว่าเขาก็อยู่ด้วยปกติแล้วนางติดนิสัยชอบทำตัวเป็นคนดีต่อหน้าผู้อื่นไม่พูดจาให้ร้ายใครแต่พอรู้จักหยวนชิงหลิงนานเข้าจึงได้พูดคำเหล่านี้ออกไปจากใจจริงคิดไม่ถึงว่าอยู่เหวินเฮาจะได้ยินชั่วขณะนั้นสีหน้าละอายใจแต่ก็พูดเสียงดุออกไปว่าหญิงทำชั่วนั้นเพราะถูกบีบบังคับทั้งสิ้น อยู่เหวินเฮานั่งลงดวงตาที่ชุ่มฉ่ำของเขามีแววเยาะเย้ยอยู่หลายส่วนถูกบีบบังคับถ้ามีจิตใจทะเยอทะยานก็เรียกว่าบีบบังคับหรือเช่นนั้นก็มีเรื่องบีบบังคับเยอะมากสินะ พระชายาจี้เงยหน้าขึ้นทันทีเจ้าว่าข้าหรือ พี่สะใภ้ใหญ่จะร้อนตัวไปใหญ่ พระชายาจี้มองเขาสีหน้าซีเซียวของนางมีแววขมขื่นตอนนี้ข้าต้องขอความช่วยเหลือจากพวกเจ้า พวกเจ้าอยากจะพูดอะไรก็พูดเถอะวันนี้ที่ข้าเตือนนาง ก็เพราะความหวังดีวางใจได้วันหลังข้าจะไม่ใจดีเช่นนี้อีก อยู่เหวินเฮาเอ่ยอย่างสงบว่าถ้าเป็นความหวังดีข้าก็ขอบคุณแทนยายหยวนด้วยแต่ว่าข้าไม่อยากได้ยินคำพูดที่ยุยงและทำลายความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาของพวกเราจำพวกที่ว่าบุรุษนั้นเชื่อไม่ได้เท่ากับปลาเน่าตัวเดียวเหม็นไปทั้งข้อง ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อยพระชายาจี้ตระหนกอยู่บ้าง หยวนชิงหลิงดุเบาๆว่าพอแล้วหุบปากทุกคนเลย นางเงยหน้าขึ้นมองพระชายาจี้แวบหนึ่งระหว่างสามีภรรยาหากสามารถปฏิบัติต่อกันด้วยใจจริงต่างก็เชื่อใจกัน ก็คือความสุขอย่างหนึ่งไม่ใช่หรือ พระชายาจี้เอ่ยอย่างไม่ค่อยพอใจว่าแน่นอนแต่ว่าก็คงไม่ใช่ทุกคนที่เป็นเช่นนี้ เขาสามารถทำเพื่อข้าได้แค่ไหนข้ารู้ดีแก่ใจ ว่าข้างในมีกี่ส่วนที่จริงกี่ส่วนที่เท็จนางมองอยู่เหวินห้าว พูดว่าเจ้าห้าเจ้าอย่าเข้าใจผิดข้าไม่ได้ว่าเจ้าข้าแค่รู้สึกว่าไม่มีใครที่ปฏิบัติต่อกันด้วยใจจริงจนสามารถเชื่อใจอีกคนได้อย่างสนิทใจ นี่มันอันตรายต่อตัวเองมากเกินไปไม่ว่าข้าจะยอมรับหรือไม่พระชายาฉู่คือคนที่ข้าคิดว่าดีที่สุดเท่าที่เคยพบเจอมาบางทีข้าก็ทำร้ายนางไม่ลงจริงๆหยวนชิงหลิงรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างไม่คิดว่าพระชายาจี้จะพูดคำนี้ออกมา นางหันกลับไปมองอยู่เหวินเฮาแวบหนึ่งใบหน้าของอยู่เหวินเฮาเกือบจะอยู่ในสภาวะแข็งทื่อประหลาดใจอย่างที่สุด พระชายาจี้รู้สึกอายจนกลายเป็นความโมโหพวกเจ้าไม่ชอบฟังก็ช่างเถอะไม่พูดแล้ว หยวนชิงหลิงให้น้ำเกลือนางและพูดว่าไม่ว่าอย่างไร ก็ต้องขอบคุณความหวังดีของท่าน ใบหน้าเฉยชาของพระชายาจี้มีเพียงดวงตาที่ไหววูบ ผ่านไปสองวันอากาศยิ่งทวีความหนาวเย็นมากขึ้น ตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างออกแต่เช้าก็เห็นว่าด้านนอกเต็มไปด้วยหิมะที่สะท้อนแสง แม่นมสีผลักประตูเข้ามาก็มีลมเย็นๆพัดโชยเข้ามา นางสลัดหิมะบนไหล่ทิ้งพูดว่าท่านอ๋อง ท่านโสฝูมา ตั้งแต่เกิดคดีขึ้นตระกูลฉู่ไม่เคยถามไถ่อะไรเลยอยู่เหวินเฮาก็ได้แต่เขียนสรุปคดีถวายให้กับฮ่องเต้หมิงหยวนนับว่าสิ้นสุดไปอีกหนึ่งคดี เขานึกว่าโสฝูจะไม่ถามเสียแล้วคิดไม่ถึงว่าวันนี้จะมาถึงที่ เจ้าพาไปรอที่ห้องหนังสือสักครู่ข้าจะตามไปทันทีอยู่เหวินเฮาพูด หยวนชิงหลิงถือเสื้อคลุมตัวหนึ่งเดินเข้ามาคลุมให้เขาเรียบร้อยจัดการกับคอเสื้อและทรงผมพูดเสียงเบาว่าพูดจากันดีๆ ข้าคงไม่ถึงกับระบายอารมณ์กับเขาหรอกอยู่เหวินเฮาพูด อืมหยวนชิงหลิงเขย่งเท้าขึ้นหอมเขาหนึ่งทีเรื่องคืนตำแหน่งเดิมของท่าน ยังต้องให้เขาช่วยท่านพูดต่อหน้าเสด็จพ่อ ฉะนั้นในเวลาที่จำเป็นก็ใช้คำพูดดีๆให้มากหน่อย อยู่เหวินเฮายิ้มเจ้าไปเรียนรู้การประจบสอพลอตั้งแต่เมื่อไหร่ หยวนชิงหลิงถอนหายใจเบาๆข้ารั้งตัวท่านไว้ได้แต่รั้งใจท่านไม่ได้ท่านเอาแต่เป็นห่วงงานที่กรมข้ารู้ ในเมื่อพูดดีๆไม่กี่คำตัวเองก็ไม่เสียหายอะไรคนอื่นชอบฟังยังสามารถทำให้คนอื่นดีใจด้วยซ้ำไป นี่เจ้าเป็นพยาธิในท้องข้าไปแล้วอยู่เหวินเฮาปล่อยกรมการพระนครไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่ารักในหน้าที่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าในกรมนั้น มีคนที่ต้องระวังอยู่ หยวนชิงหลิงยืนส่งเขาด้วยสายตาอยู่ที่หน้าประตูเสื้อคลุมสีขาวของเขาเกือบจะกลืนเป็นผืนเดียวกันกับพื้นหิมะแล้ว นางเงยหน้าขึ้นมองฟ้าหิมะยังคงโปรยปรายช่างสวยงามยิ่งนักเพียงแต่มันได้บดบังแสงอาทิตย์เอาไว้ทำให้หัวใจรู้สึกอึมครึมอย่างบอกไม่ถูก ในห้องหนังสือมีการจุดเตาไฟขึ้นอบอุ่นมาก เสื้อคลุมสีดำที่ทำจากขนนกพาดเอาไว้ที่เท้าแขนของต่างที่นิ่งที่วางเท้ามีรองเท้าผ้าดิ้นปักลายเมฆกลมเช่นเดียวกันในมือถือถ้วยชาน้ำขิงพุทราที่แม่นมสี่ยกมาให้เมื่อครู่พลางเป่าเบาๆและค่อยๆดื่มลงไปไอความร้อนระเหขึ้นปกคลุมไปทั่วใบหน้าผอมซูบของเขาบดบังแววตาอันคมกริบของเขาเอาไว้ แต่โสฟูชูบอกว่าข้างนอกลมแรงเรียกให้นางนั่งลงข้างๆพูดคุยกันธรรมดาไม่มีคำพูดอะไรที่คนอื่นไม่ควรฟัง หลังจากอยู่เหวินเฮาเข้ามาแล้วแม่นมสี่ก็ลุกขึ้นมารินชาน้ำขิงพุทราให้เขา โสฟูชูมองน้ำชาในแก้วตนเองแล้วก็มองไปยังแก้วของอยู่เหวินเฮาที่มีน้ำชาอยู่เต็มแก้วไม่สนใจว่าร้อนหรือไม่ดื่มเข้าไปอึกใหญ่หมดไปเกือบครึ่งแก้วพูดว่ารินให้ข้าอีกหน่อย เติมแก้วของเขาจนเต็มมือเขาจับกาน้ำชาเอาไว้ และเอสไปวางไว้ที่โต๊ะเล็กด้านข้างพูดว่า อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นว่าที่ท่านโสฟูมาวันนี้ก็เพื่อจะถามเรื่องคดีใช่หรือไม่ มือทั้งสองข้างล้วงเข้าไปในแขนเสื้อเหลือบตาขึ้นเล็กน้อยสายตาเหมือนจะมีแสงว่าผ่าน อื้มก่อนนางตาย อยู่เหวินเฮาไม่ปิดบังพูดออกไปว่าสารภาพแล้วบอกว่าเรื่องทั้งหมดโสฟูเป็นคนบงการ โสฟูชูสีหน้ายังคงไม่เปลี่ยนไปแต่แม่นมสี่กลับตะลึงมองไปยังอยู่เหวินเฮาเขม็งนางพูดเช่นนี้หรือ อยู่เหวินเฮาพูดว่าถูกต้องผู้ช่วยเจ้ากรมก็จดบันทึกอยู่ข้างๆด้วย แต่ว่าข้าไม่ได้เห็นคำให้การฉบับนี้โสฟูชูพูดเสียงเรียบ ข้าได้ให้ผู้ช่วยเจ้ากรมฉีกมันทิ้งแล้วอยู่เหวินเฮาพูด โสฟูชูมองเขาเอ่ยอย่างให้ความสนใจว่าเพราะอะไร อยู่เหวินเฮาพูดว่าคำให้การไม่เป็นจริง โสฟูชูถามขึ้นว่าท่านอ๋องใช้อะไรตัดสินว่าคำให้การนั้นไม่เป็นความจริง พิจารณาจากสันดานหรือข้าแทบจะไม่ใช่คนดีอะไรเลย อยู่เหวินเฮาไม่พอใจและถามกลับอย่างเยาะเย้ยว่าท่านโสฟูรู้ดีแก่ใจแต่ว่านี่ไม่เกี่ยวกับสันดานคำให้การของนางมีข้อพิรุธน่าสงสัยข้าไม่ปักใจเชื่อมาจากพื้นฐานประสบการณ์ในการตัดสินคดีความ ไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่น โสฟูชูพยักหน้าท่านพูดเช่นนี้แม้จะไม่เพียงพอที่จะทำให้คนอื่นเชื่อได้แต่ว่าในมุมมองของข้า มันดีสำหรับข้านอกจากชี้ความผิดมาที่ข้าแล้ว นางไม่พูดเรื่องอื่นหรือ อยู่เหวินเฮาส่ายหน้าเรื่องเกี่ยวกับคดี นางพูดแค่นี้ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ท่านอ๋องไม่มีเบาะแสสักนิดเลยหรือ ใบหน้าหล่อเหลาของอยู่เหวินเฮามีแววครุ่นคิดว่าผ่านก็ไม่เชิง เบาะแสนั้นพอจะมีแต่ไม่มีหลักฐาน ช่อง Tam Jai To Day บทที่สามร้อยสามสิบแปด พระชายาเว่ย โซฟูชูไม่ได้ถามต่อเหมือนกับว่าเขาได้ยินว่ารู้เบาะแสก็พอใจแล้ว เขาดื่มชาพุทราไปอีกคำหนึ่งเงยหน้าขึ้นมาพูดกับแม่นมสี่ดื่มแต่ชาท้องจะว่างไม่สู้เจ้าไปทำอะไรมาให้กินหน่อยได้หรือไม่ แม่นมสี่พูดว่าได้ท่านคุยกับท่านอ๋องไปก่อนข้าจะไปทำของกินมาให้ โสฟูชูพูดว่าพูดจบแล้ว เขาหยิบเอาแก้วกับกาน้ำชาเดินออกไปไปทำของกินเถอะ แม่นมสี่นิ่งอึ้งพูดจบแล้วหรือ อยู่เหวินเฮาเดิมคิดว่าเขาจะถามเรื่องชูหมิงช่วยอีกคิดไม่ถึงว่าเขาจะไม่พูดอะไรอีกรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้าง แม่นมสี่เดินออกไปพร้อมกับโสฟูชู โซฟูชูเอ่ยเสียงต่ำว่าท่านอ๋องของเจ้าจะโชคร้ายแล้ว แม่นมสีสะดุ้งเฮือกโชคร้ายโชคร้ายเรื่องอะไร ท่านอย่าทำให้ข้ากลัวนะ โซฟูชูพูดว่าไม่ได้ขู่ให้กลัวเป็นเรื่องจริง ท่านรีบพูดมาเถอะ โชคร้ายเรื่องอะไรแม่นรั้งตัวเขาเอาไว้ ดวงตาของโสฟูชูดูลึกล้ำเหมือนท้องฟ้าที่ไร้ที่สิ้นสุดห่อเกี๊ยวเป็นหรือไม่ ห่อเป็น เช่นนั้นเจ้าก็ไปห่อเกี๊ยวมาก่อนข้ากินแล้วจะบอกเจ้าหิวแล้วพูดไม่ออก แม่นมสีพูดด้วยอารมณ์ไม่ค่อยจะดีนักห่อเกี๊ยวเสร็จแล้วหากท่านยังไม่ยอมพูด คราวหน้าท่านก็อย่าได้มาอีก พูดจบก็ก้าวเท้าก้าวใหญ่ๆไปยังห้องครัว เกี๊ยวอร่อยมากโสฟูชูวางตะเกียบลงแม่นมสีรีบถามขึ้นด้วยน้ำเสียงร้อนใจว่าเป็นอย่างไรบ้าง โซฟูชูดื่มชาอึกหนึ่งเอ่ยอย่างสบายใจว่าใช้ได้แค่ว่าเค็มไปนิด แม่นมสีโมโหจนนิ่งอึ้งข้าถามเรื่องท่านอ๋อง ท่านบอกว่าท่านอ๋องจะโชคร้ายโชคร้ายเรื่องอะไรกัน ฮ่องเต้จะให้เขาพักงาน แม่นมสีพูดเรื่องนี้ข้ารู้แล้ว ตอนนี้ก็พักงานอยู่มิใช่หรือ โซฟูชูร้องหาหนึ่งเสียงเอ่ยอย่างตกใจว่าเจ้ารู้แล้วหรือ แม่นมสี่ค้อนให้เขา นี่ท่านมาหลอกกินหลอกดื่มหรอกหรือ โซฟูชูจากไปอย่างได้ใจ แต่ว่าตอนที่ไปยังพึมพำคำหนึ่งอ๋องฉู่จะโชคร้ายจริงๆอยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงไปเยี่ยมอ๋องฉีที่จวนอ๋องซุน จวนอ๋องฉีได้ทำความสะอาดแล้วแต่การดำเนินการก่อสร้างแม้จะเร่งการทำงานทั้งวันทั้งคืนอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาหนึ่งปีจึงจะแล้วเสร็จได้ ฉะนั้นอ๋องฉีจะต้องอยู่ที่จวนอ๋องซุนหนึ่งปีหรือไม่ก็ต้องย้ายไปอยู่ที่จวนอ๋องฉู่หนึ่งปี จะอยู่ในวังไม่ได้ด้วยเหตุนี้เขาจะกลับไปในวังก็ไม่ได้นอกเสียจากเขาจะถูกแต่งตั้งเป็นรัชทายาท ความคิดของฮ่องเต้หมิงหยวนคือให้เขาพำนักอยู่ที่จวนอ๋องซุนหรือไม่ก็หาจวนอื่นๆข้างนอกอยู่ไปก่อนชั่วคราว ดีที่สุดคืออย่าไปที่จวนอ๋องฉู่ ความคิดของฮ่องเต้หมิงหยวนทุกคนต่างเข้าใจดีตอนนี้จวนอ๋องฉู่นั้นเป็นที่จับตามองอยู่มากแล้วยังจะมีสายเลือดของฮ่องเต้ไปอยู่อีกคนหนึ่งเกรงว่าจะยิ่งไม่ได้รับความสงบสุข อ๋องชีถูกลวกที่ขาจนบาดเจ็บหยวนหยงอี้กำลังดูแลเขา อ๋องชีอารมณ์ไม่ดีตอนที่อยู่เหวินเฮามาเขาลากตัวอยู่เหวินเฮาไปถามทันทีก่อนนางจะตายได้พูดอะไรหรือไม่ อยู่เหวินเฮาพูดว่า แม้ตายก็ไม่สำนึกผิด ไม่พูดถึงข้าสักนิดเลยหรืออ๋องชีดูดุร้ายอยู่บ้าง ไม่พูดอยู่เหวินเฮามองเขาเจ้าหวังให้นางพูดอะไร รู้สึกผิดต่อท่านหรือ อ๋องชีสายหน้าในสายตามีแววโมโหตะกอนอยู่ชั้นหนึ่งข้าแค่อยากรู้ ทำไมนางต้องอยากให้ข้าตาย นี่ยังมองเห็นไม่ชัดหรือก็ท่านจะทิ้งนางนี่นาหยวนหยงอี้พูดแทรกขึ้น อ๋องฉีเงยหน้าขึ้นมองหยวนหยงอี้แวบหนึ่งพูดอย่างอารมณ์เสียว่าเลิกร้าง สำหรับนางแล้วก็คือการทอดทิ้งไร้เยื่อใยเช่นนี้ก็ดีอย่างน้อยท่านจะได้ลืมนางหยวนหยงอี้พูด อ๋องฉีหลุบตาลงลืมไปนานแล้ว หยวนหยงอี้ไม่อยากมองเขาให้ทะลุปรุโปร่งถ้าหากเขาปล่อยวางความรู้สึกดีๆที่เคยมีได้อย่างง่ายดายจริงๆก็คงไม่ใช่อ๋องฉีแล้ว อ๋องฉีรู้ว่าหยวนหยงอี้ไม่เชื่อเขาพูดว่าข้าแค่ไม่เข้าใจ ทำไมพวกเราจึงมาถึงขั้นที่เกลียดจนอยากจะให้อีกฝ่ายตายนี่มันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก ทุกสิ่งสามารถโหดร้ายกับมันได้ มีเพียงความรู้สึกที่ข้าคิดว่าไม่สมควรทำเช่นนี้ หยวนหยงอี้เอ่ยปลอบว่าตอนนั้นท่านก็แค่ฝันร้ายใครบ้างในช่วงวัยเยาว์จะไม่เคยพบเจอคนไม่ดีมาก่อน อ๋องฉีก็คิดเช่นนั้นก็แค่ฝันร้ายในตอนนั้น แต่ว่าฝันร้ายนั้นช่างน่ากลัวเสียจริง ตอนที่เขาหนีออกจากกองไฟหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วหยวนหยงอี้ก็บอกกับเขาว่าเป็นชูหมิงช่วยที่คิดจะวางเพลิงฆ่าเขาเขารู้สึกสยองขวัญมาก เขารู้สึกว่าระหว่างสามีภรรยาหากไม่มีความแค้นเรื่องเข่นฆ่าบิดามารดาก็ไม่สมควรทำถึงขั้นนี้ อยู่เหวินเฮารู้ว่าเขาต้องใช้เวลาระยะหนึ่งจึงจะกลับมามีสภาพจิตใจที่เป็นปกติตอนนี้ปล่อยให้เขาอาลัยอาวรณ์ความรู้สึกที่ตายไปแล้วก่อนเถอะ หยวนชิงหลิงคุยกับอ๋องซุนและพระชายาไว้อยู่ข้างนอก เป็นพระชายาซุนที่เห็นหยวนชิงหลิงมา จึงได้สั่งให้คนไปรับพระชายาไว้มาด้วย เพราะว่าพระชายาร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยากจะให้หยวนชิงหลิงช่วยตรวจดู เห็นที่จะเป็นเลือดจางและดูอารมณ์ของนางจะหม่นหมองตั้งแต่เดินเข้าประตูมาจนถึงตอนนี้นางยังไม่พูดจาเลยสักคำเพียงแต่กำถ้วยชาเอาไว้ในมืออย่างเมื่อลอยหยวนชิงหลิงถามนางหนึ่งคำนางก็ตอบหนึ่งคำ จึงเอ่ยปลอบใจไปว่าฟ้าจะถล่มก็ตามที เจ้าก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสุขภาพของเจ้าแล้วรู้หรือไม่ พระชายาเว่ยฝืนยิ้มข้ารู้แล้วขอบพระทัยพี่สะใภ้รองมาก สีหน้าของนางค่อนข้างซีดขาว แววตาก็ค่อนข้างอ่อนล้า แต่งามราวกับดอกลิลลี่ที่บานสะพรั่งอยู่กลางหุบเขาดูสะอาดบริสุทธิ์มีความเรียบร้อยอีกหลายส่วนมองนางแล้วทำให้หยวนชิงหลิงคิดถึงดาราคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฉินหง แค่ขมวดคิ้วเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้คนอื่นมีความรู้สึกหวั่นไหวปวดใจประมาณนั้น เสียดายที่อ๋องเว่ยไม่รู้จักทนุถนอมเขาก็แค่เคยรักทนุถนอมตอนนี้ก็ไปเอาใจใส่ผู้หญิงอีกคนแล้ว มองจากภายนอกพระชายาเว่ยนั้นงดงามกว่าคนเก่ามากนักแทบจะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันด้วยซ้ำไป พระชายาซุนดึงมือของนางเอาไว้เอ่ยอย่างเจ็บปวดใจว่าเจ้าอย่าเอาแต่ทำหน้าเช่นนี้เลย ผู้ชายไม่ชอบมองหญิงสาวที่เอาแต่ขมวดคิ้วถอนหายใจหรอกนะ พระชายาไว้สายหน้าเขาจะชอบมองหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวกับข้านี่นาข้าไม่ได้ร้องให้ให้เขาดูหัวเราะก็ไม่ได้อยากให้เขาดูเช่นกัน พระชายาซุนอึ้งแล้วเจ้าเป็นถึงขนาดนี้เพราะอะไรกัน พระชายาไว้เหลือบตาขึ้นมาสายตาของนางเหมือนมีหมอกจางๆทาบทับอยู่ชั้นหนึ่งข้าแค่เสียใจเพราะลูกของข้าที่ตายไปแล้ว ตอนนี้แม้แต่ตอนหลับตา ก็ยังได้ยินเสียงเขากำลังร้องไห้ พระชายาซุนถอนหายใจเจ้ากับเด็กคนนี้ไม่มีวาสนาต่อกัน รอให้ร่างกายเจ้าแข็งแรงดีแล้วเจ้าก็จะมีโอกาสเอง คงไม่ใช่คนนั้นพระชายาไว้ถอนหายใจเบาๆแค้นยิ้มออกมาช่างเถอะวันนี้ยากมากที่พระชายาฉูจะอยู่ตรงนี้ด้วย พวกเราพี่สะใภ้น้องสะใภ้มาพูดคุยกันอย่าพูดเรื่องที่ไม่สบายใจเลย นางยื่นมือออกไปลูบผมแขนเสื้อเลิกขึ้นเผยให้เห็นรอยแผลเป็นที่ข้อมือ นางเองก็เหมือนจะนึกขึ้นได้รีบเอาแขนลงมาทันที พระชายาซุนตกใจรีบดึงมือนางเอาไว้ทันทีดึงแขนเสื้อขึ้นบนข้อมือนางมีรอยแผลสามสี่แผลหนึ่งในนั้นยังเป็นแผลใหม่ดูแล้วเหมือนเลือดเพิ่งจะหยุดไหล นี่มันเรื่องอะไรกัน เจ้าบ้าไปแล้วหรือพระชายาซุนเห็นแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมากตำหนิเสียงดุ พระชายาไว้ดึงมือกลับไปมุมปากมีรอยยิ้มซีเซียวผุดขึ้นไม่เป็นไรมีเลือดไหลนิดหน่อยเท่านั้น พระชายาซุนเห็นนางยังคงทำสีหน้าราวกับไม่ใส่ใจก็อดไม่ได้ที่จะโมโหจนเต้นเร่าๆนี่ไม่เกี่ยวกับเป็นหรือไม่เป็นอะไร เพื่อนางสนมคนเดียว เจ้าต้องทำขนาดนี้เชียวหรือเพิ่งจะบอกกับเจ้าไปหยกหยกชีวิตนี้เป็นของเจ้า เจ้ายังไม่ดูแลรักษาดีๆไม่ได้ข้าจะไปหาเจ้าสามนี่มันจะมากไปแล้ว พูดจบก็จะเดินออกไปข้างนอกทันที พระชายาไว้รีบลุกขึ้นขวางนางเอาไว้ทันทีพี่สะใภ้รองอย่าไปเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ